เอาแล้วนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับคนเดิมครับ MTR Gaming TV นะครับ คลิปนี้ครับจูบุทีวีไม่ได้เล่นนะครับ ผมเลยมาเล่นเองครับ เล่นเวอร์ชัน Minecraft เวอร์ชัน 0.15.7 นะครับ ก็ผมมาเล่น มินิเกมซ่อนแอบครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดคอมแป๊บครับ เนี่ยแป๊บนึงครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับแล้ว ก็เข้ามานี่ครับผมจะเล่นโซโล่ครับ โซโล่ครับ นี่ครับเซิร์ฟหลุดหรือเปล่าครับผม มาแล้วนะครับนี่ครับมาดูกัน มาแล้วครับ นี่ครับหลุดอีกแล้วครับเป็นแล้วไม่รู้ครับเซิร์ฟนี้ นี่ครับผมก็เข้ามาเล่นอันนี้นะครับ ดูครับ นี่ครับมาดูกันนะครับนี่ครับมาแล้วเริ่มแล้ว นี่ครับไปดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับมาดูกันนะครับ นี่ครับมาดูกัน นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ นี่นะครับ มาดูกันเลย นี่ครับ มาเล่นเซิร์ฟโซโลกันเลยนะ นี่ครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ มาดูกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ